ฮะทุกคนเนาะเปิดภาพมาในมื้อนี้ก็อยู่หน้าพอตู้ก้อนคือเก่าเนาะ
มีแห้งอยู่เนาะ
มามื้อนี้ก็เพิ่นได้เฮ็ดนี่แหละทุกคนเนาะบ่อน นั่งลิ้น อ่าเช้าห่มเย็นแหละทุกคนเนาะนี่ ก็สิแล้วแหละทุกคนเด้อ เพราะว่ามา ช่วงบ่ายๆมันแดดมักส่อง โอ้ยิงน็อตเอาบ่ตู้นี่ ยิงน็อตเอาเลยแม่นบ่
น็อตเหลือใช้น็อต
อืม อ่าอุปกรณ์ครบมือทุกคน
ที่ตอกเล็กมันบ่อยู่ได้
อืม น็อตแค่มันมีเกลียวเนาะ
อืม
อ่าทุกคน
เขา
ไว้ตู้
บายดี เดี๋ยวว่าชิบ่ได้มามื้อนี้เนาะมา
มาแล้วเสาร์อาทิตย์แห่งมาได้แล้วเนาะ
เออ
มาเจอมือผู้สาวประตูมามาบ่เจออีกเทื่อ
หมอบ่เจอแล้วของ ผู้สาวให้ไปบ้านเขาเขาเขาบ่ไป
คือบ่ไปตุ
โอ้ยมันไปยากมัน
ประกอบกันทำงานตู้ก้อน
มันให้ไปแต่คืนนี่พุ่นบุญ
กินข้าวกินเห็ด
เออบ้านเพิ่นมีบุญบ่
กำลังเฮ็ดตูบเฮ็ดเถียงนา
บุญนั่น บ้านนั่นเด้บ้านนาชายน่ะ
อืมสาวทั้งพี่
บุญนั่นอันนั้น
เพิ่นให้ไปหาแต่เจ้าบ่ไป
เออ บ่ไปบ่ได้ไปมันยากเด้จักสิไปได้ได เท่าพายเท่าอันนั้นละเท่าพายน่ะ
ผู้สาวให้ไปหาทุกคนป๊า
ผู้ชาวโทรมาว่าให้ไปไปไหนมันผู้เดียวหวะ
ดโต
ผมมีเวลาเนาะตู้เนาะ
ไปบ่ได้ เออ ไปบัดปะไปกลางคืนช่ำข่อยแห้งบ่ปะแล้วกลางคืน
อื
เป็นกลางเว้นยังว่าไปได้อยู่
ม
กลางคืนนี่บ่ไปแล้วกลางคืนนี่
ผู้สาวบ้านนาซายผู้ที่ประตูเคยไปเล่นน้ำนำบ่
เออเช้าอัน อันนั่นแหละเช้าจันมี่เช้ายันจันมี่
เอ อ <laughs>
จันที
สาวจันที
เออเช้าจันทีชื่อคนน่ะ
เออ เออบ้านเพิ่นมีบุญนี่ชวนประตูไปเล่นกลางคืนเนาะตู้เนาะ
เออบุญนั่น บุญกองเข่า กองข้าวเปลือกนี่นะ
อืม
เพิ่นบอกมาเล่นน้ำมันปลาสิ ที่นั่น ซื้อเบียร์ให้กินดอกคนว่า
อ่ะโถ ซื้อเบียร์ให้กินอีก
ซื้ออัน ยังกลับมันไปบ่ได้แล้วกลางคืนนี่ว่าเนาะยอมแล้ว บ่แม่นว่ารังเกียจ ยังบ่เจ้าดอกมันหักมันยากข่อย คนผู้เดียว
กลางคืนซำเนาะ
อ่าคันเฮาสิปะ ในอันอันนี้เฮาเนาะสถานที่ของเฮามันมีหลายแนว หัวก็มี ไก่กาหน้าแห้ง เป็นนั่น ข้าวน้ำความกินเฮาก็อยู่ในเล้านี่ เฮาบ่จำเป็นว่าเอาอันความลิ้นเป็นใหญ่นะ
อืม
เฮาบ่ถึงขั้นนั้นดอกอย่าก็บ่ตีดอกหมู่ก็อยากให้ไปกินไปลิ้นนำอยู่แล้วมันหักมันโตบัดผู้เดียว
อยากแต่นำคายแหละเนาะ
เออมันรำคาญได้ไปปะนั่นหนึ่งหามาเว้าพื้นให้โอ้มันไปเลยเฮ้ยไปไปไป
อืม
ไปฆ่างัวมันกินมาฆ่าเห็นมาเห็นชิ้นกองกันกระดูกกองอยู่นี่ไม่เช่นได้ฉันลุบเลยได้เจ้า
<laughs>
อะไรได้มันเคยได้ได้เถียงนะ
เออมันเคยมีมาแล้วเนาะแบบนี้
เออมันเคยเห็นมาแล้วอันเถียงนั้นนั่นบ่แม่นว่านั่นบ่ได้ไปใช้ดอกนั่นเขาผูกงัวแม่นาแล้วเขาเขานอนอยู่บ้าน
อืม
มาเมื่อเช้าก็บ่เห็นจังงัวตัวหนึ่งน่ะงัวแม่มานช้ำมันเลาะมาแล้วเขาก็มาฆ่าอยู่ในใกล้ๆนี่หั่นในนั้นแล้วบัดเฮานั่นเขาเอาเวลาเฮาเผลอนั่นอันนี้ก็คือกันแล้วเห็นแก่แต่ความหลิ่นความอันนั้นงัวกับมันบ่แม่นน้อยไปได้คันซ้ำมันถูกนี่ก็ตัวหนึ่งห้าล้านมันบ่ได้ยากได้จะขายเมื่อใดก็ดี
คือบ่ปล่อยตู้ยามแลงบัดนี้ตู้
ปล่อยมันบัดเมื่อนอนบ้านพุ่นคอยมาขี้ข้านจึงเมื่อเอา
โอ้มันบ่มานา โอ
อืม
ผูกเมียนมันบ่ตายดอกคือว่ามันบ่ตายเลยอย่านะข่อยบ่แม่นว่าสิอันนั้นบ่แม่นบังคับกับมันดอก
้ ให้มันกินเพืองเนาะตู้
มันกินเพื่องกินยากินนี่แล้วลางมือก็เอาออกไปผูกอยู่นอกลางมือก็ปล่อยไว้นี่นี่ปล่อยแม่ในอันเดินในเฮือนนี่แหละ
อื
ปาแม่นี่แหละ
ม
ยามันละ
แบบ
มันจะมันจะกินกับมันกินมันบ่อยากกินเลยกับยาหัวมันแหละมันบ่ตายแล้วเป็นพ่อเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าชีอันนั้นมันบ่ตายหรอกมันจะกินยาอยู่
เครื่องมือครบ
คำสิตอกเลยว่ามันแตกบ่ตู้
ฮะ
คำสิตอกเล็กเลยว่ามันแตกบ่
มันแตกแล้วบ่ได้ย่านแล้วแต้กแล้วแล้ว
โอ
<laughs> ตั้งแตกเลยแม่นบ่
ไปตอกมันพอแห้งแล้ว
โอ
อันนี้จะเฮ็ดเมียนพ่อชูเล้าจะชื่อดอกเพราะว่าวัดมันอันนั้นแหละก็ชี
้ เจ้าสิมุงหญ้าบ่สิมุงหยังนี่ตอนแล้ว
ชีเอาอันนี้ไดชีเอาอันก้านตาลนี่ไดใบตาลนี่ได
กันตาล
ใบตาลเอ
โอ
อ
พอเฮ็ดคือ้กรุ๊ปนี่นะ
อืมนี่คือกุ
แปลว่าเขาชีชุ
ซบลงมานี่บ่
เออเฮ็ดฮะ
แบบซบลงมาเลยแบบกรุบๆนี่แม่นบ่
เออเฮ็ดคือกรุ๊ปนี่นะบัดเขาเฮ็ดจังเบิ่ง
แบบแหลมทางกลาง บ่
เออเดี๋ยวนี้บอกให้บ่ได้
เออ
เบิ่งกรุ๊ปแล้วก็แล้วแหละอันจอมมันน่ะนะเขาเฮ็ดแบบนั้นแหละ
ใส่หลังคาเทียมธรรมดา
อืม
เขาสิเฮ็ดมาแล้วเขาสิเฮ็ดอันนั้นขึ้นทางกลางนี่นะ
เอ
ไม่ทางกลางนี่เอา
อ
ชี้ชี้อันชี้ยัวชี้โตนี่ซุ่มค่อยบ่เหนียวเด้
อืม
บัดนี้เฮามุงใบตาลมันถึกแล้วมันมันใหญ่ลงหลุมบัดนี้มันก็ช่วยช่วยขึ้นไปแล้วเฮาก็มุงขึ้นมุงขึ้นฮอดถึงจอบมันเลยเฮาเฮ็ดคือกรุ๊ปนี่ชบปึ๊บลงใช้แล้วก็แล้วเลยเด้บัดนี้
อืม อืม
มันจะไปหัวได้ใช้บัดนี้
ฝนตกมันก็ไหลลงตามร่องหมดแล้วเนาะ
เออคนมาเห็นนี่ก็สิเอาแล้วคักคักรู้นะหาแน่มึงว่าข่อยแล้วซะก่อน
น่ะ สิท่าเบิ่งก่อนซะ
เออเขาถ้าเบิ่งเลยว่าคักนั่น
บ่ได้ คันมันคักสิได้พอไปเฮ็ดนำ
เอ้าเจ้าเห็นเมื่อตะกี้เฮือนลายอันตานุเพชรเห็นนี่
สิแล้วเราบ่เห็นได้ตู้เอ้ย
เจ้าใหญ่ เจ้าใหญ่ทันแล้วบ่ตานุเพชรเห็นเฮือนลายนี่
คือสิใหญ่บ่ทันมันก็จะบ่เห็น
เดี๋ยวนี้มันเป็นนั่น เฮือนตาหนูเพชรนี่เป็นตลาดแรงหั่นเด้อันนั้นแหละตลาดแรงของมือนี่นะแม่นนั่นค่ายตาหนูเพชรแหละนี่
เออ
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 นายพลหนูเพชรตะกี้นั่นเราก็ขึ้นไปสัมมนาอยู่เหนือนี่ครับโอ้ยได้ว่าคนห่างแล้วไปอยู่ใช้กระห่างคือเก่า
อืม
งัวเราสามสี่ห้าสิบพุทธนุเพชรนี่
อืม
อยู่อันอันนั้นพุ่นบ่แม่นน้อยใด
เราให้คนเบิ่งให้บ่ตุ
ฮะ
เราให้คนเบิ่งให้เราบ่
เออก็มีนั่นแหละก็ชุมไปสัมมนาน้ำเดียวแล้วเบิ่งให้เรา
โอ้
ชีวิตยังอีกเราเว้ยเป็นนายจังว่าไปอยู่ใช้ก็ยังเป็นนายเป็นอันนั้นยังมีคือเก่าอยู่
อื
บ่ทุกข์จักเทื่อดอกเขามีทุน
ม มีต้นทุนแหละเนาะ
เออมันมีทุนแล้วนั่นเฮ็ดไหนก็ยังห่างอยู่คือเก่า
อืม
คือกันกับคำแล้วมันสิไปเกือกขี้ตมมาก็ล่างออกมาก็ว่าคำอยู่
ป๊อเสือ แม่นเหลืองๆอะนะ
บ่คืออันแนวอื่นใด
มันหลังอยู่เนี่ย
แนวนั้นดอก
มันตกมาจากกอไผ่อะ
อันนี้คือกันแล้วเพิ่นผู้หั่งผู้มีแล้วนั่นโอ้ย
อ
หน้าเล่าเด้อันห้อมผู้นั่น
ื ม
อืม
เราบ่มาเอาเงินแต่เฮือนเล่าพี่บ้านเล่าพี่ขึ้นไปอันดุดไปบุกเบิกนั่นไปเบิ่งโลดเข้าปีหนึ่งสี่ร้อยชอบ
ป๊า
นั่น
ดโถ่
โอ
ตานุเพชร้
ลึกแท้
เคยบ่ฉัน
เนาะเข้าสี่ร้อยชอบ
นายพลหนูเพชรแล้วก็นายพลเขาบ่ฆ่าได้เห็นว่านั่นก็ดีเห็นว่าอันเฉลยเชิกเฉลยเสือเก่าเขาบ่ฆ่าได้นายใหญ่ก็ความยังอยู่ตามใหญ่หั่นแหละ
เออ สมพอจังหันจังมีเนาะ
อืมยังหั่งยังมีคือเก่าเราน่ะเขาข่าวเขาเว้าอันเอ้ยน้องเรานั่นเลยมาเอาห้องไม้น้ำข่อยพี่
อืม
เอ้ยน้องเราตัวเองว่าของอันมันยังก็อ้าวนะอ้าวเราหั่นแหละ
อืม
อ้าวเราน้องพ่อของเรามาเอาห้องไม้นำเรามาว่าถูกพังโอ้ตัวเองว่าตัวเองว่าเราตายเลยตายใช้เราครับทวารหลังคดหลังเนี่ยดมดินผู้แล้วไปของคนสูงได้ตานุเพชร
อืม
มันคนต่ำได้คนสูงคือเฮือนเจ้าบุญอุ้มแล้วนี่นี่เห็นบ่นี่อยู่อันอันเชิงห้องหมอนี่คนละภาคทางมันห้องหมอกลุ่มนี่เด้ภาคทางเมืองนี่มีกกมะม่วงต้นกกหนึ่งนี่เฮือนนั่นเจ้าบุญอุ้มมันนี่
อืม
ข่อยใหญ่โอ้ยข่อยยังอายุสิบสามสิบสี่ปีนี่ข่อยไปน้ำพ่อน้ำแม่นี่อันนี้เขาว่าเฮือนเจ้าบุญอุ้มมันนี่น้ำบ่ได้เข็ดขวงเฮ็ดบ่ได้ผีแห้งผีเก่งนี่เอาเจ้าบุญอุ้มไปแล้วไปเขียนว่าหน้าข่อยเด้อนี่จักมันไปใช้ผีน่ะ
เอ
โอ้
ขนาดใดวิชาของเราบ่ได้น้อยไปได้ได้เจ้าบุญอุ้มได้เออ
อ ผีย่าน
ผีย่านเอา ก็คิดเบิ่งอันเอากองแก้วนี่น้ำมานี่แก้วนี่เนาะนี่เอาน้ำใส่นี่คนน่ะเป็นร้อยเป็นพันแม่นบ่มาเบิ่งเราอาบน้ำอยู่ในอันนี้อยู่ในกองแก้วนี่มุดดิบนแดมอยู่นี่เคยบ่ฉัน
เออ
เป็นตาย้านแท้เนาะ
เก่งฉันได้วิชาของเราใดเจ้าหนุ่มนี่บ่อันบ่แม่น
เป็นตาย้านได้แบบนี้
อืม
ธรรมดาใด
ถือว่าบ่ง่ายเนาะตู้เนาะ
เออหากแต่ว่าเราก็บ่แม่นตายด้วยอันปืนพาน่าจะบอกล้อเจ้านุ่มนี่บ่แม่นว่าคนนั้นเฮ็ดเชิกเฮ็ดเชื้อใดเราใดคนธรรมดาชินธรรมนี่ไดเจ้านุ่มใด
อืม
และอันเจ้าเจ้าบุญอุ้มนั่นสมมุติว่าเป็นยังไงจังห้องเจ้านั่นตะกี้นั่นแปลว่าเจ้าชีวิตนั่นมาลิ้นแม่ลิ้นแม่แหละแปลว่าได้ออกมาแล้วเขาห้องเจ้า
อ
นี่เด้ตะกี้น่ะห้องเจ้าเจ้าชีวิตนั่นห้องเชื่อเจ้าเด้บัดนี้หันเด้
ื ม เป็นเชื่อเจ้า
เชื่อเจ้าบ่แม่นว่าบ่อนอื่นแนวอื่นใดอันเพิ่นจังว่าเจ้าบุญอุ้มเจ้าแล้วก็มีจักแม่นไผเนี่ยก็เจ้าแต่เจ้านี่บ่บ่แม่นแต่เจ้าบุญอุ้มเด้จักเจ้าหยังเนี่ยก็หลายเจ้าอยู่บ่แม่นแต่แม่ของเจ้าอุ้มดอกลิ้นนั่นเจ้าชีวิตนี่โอ้ของแนวอันเพิ่นมีฤทธิ์มีเดชเนาะอยากลิ้นไผแล้วก็เห็นผู้ใดผู้ใดงามแล้วก็เอาไปลิ้นไปนอนนำรถแล่นแม่นบ่
อืม อืม
ของแนวเพิ่นมี
เนี่ยเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะอยากได้ผู้ใดเพิ่นผู้นั้นเด้
เออ นี่นาแถวอันทั้งอันลงไปทั้งอันแกงกอกทั้งอันนี้โอ้ยหลายนาอันเจ้านุ่มบึงบิงบ่นี่แม้แต่ของเราบ่แหละเพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้บัดนี้แล้วไปเฮ็ดไปอันนั้นแหละไปสร้างสาเมียนแหละคนเฮ็ดได้แล้วก็เว้าเว้าว่านาลาวสินะอ่ะขอบใจหลาย
อืม อืม โดย
อืมอย่างชั้นได้เรื่องอันอันนี้นั่นบ่แม่นว่าลาวอันไปหมายไปหยังเอาบ่แปลว่าไปชนเฮานี่เฮ็ดบ่ได้แหละเฮ็ดตะกี้มันหนังสือเนาะเฮ็ดหนังสือเรียกฮ้องกับเราน่ะโอ้ยท่านเอ้ยเอามามามาเฮ็ดให้ทอดนานี่ก็เล่าไปเราเลาะเราหยังแล้วเราก็ชินี้มุดมอดมุนกลกระถาละวะมันจังผีจังย่านได้แนวนั้นน่ะคันว่ามันบ่มีมอดมุนกลกระถาเฉพาะชื่อเสียงเฮียงนามแนวนั้นจะชื่อนี่โอ้ยบ่ได้ดอก
อืม ต้อง ต้องมีแหล้วในตัวเราเนาะ
มันต้องมีเออมีมีแนวกลแนวอันนั้นแน่แหละ
อืม
พอจะว่ามาเงิดอยู่ได
มันมีมันบ่มีบ่ย้านดอก
อืมผีย่านจันวูมผีย่าน
อืม
คือตานุเพชรเลยแม่นบ่ตานุเพชรนี่ขับไปเลี้ยวเบิ่งนาเลยเตะรถผู้นี้น่ะเป็นวันนี้ภาษาผู้นี้น่ะ
เอาเลย เอาเลย
เออ
เบิ่งหน้าบ่ได้บ่ตุ
ฮะ
เบิ่งหน้าก็บ่ได้
เอออันริมมักกะลอกเด้ริมมักแทงมักกะลอกจักบุญบ้านไหนบักเวียนผีบ้านี่บ้านหัวคำนี่นี่นี่ลงตัวนี้ว่าฉันลงตัวนี้บัดลงบ่ถึงเลยแล้วเตะบักเวียนนั่น
บอกเราผิด
เตะเตะผีบ้านั่นโอ้หักเดี๋ยวเราเตะหยอกขนอบ่แม่นเตะเตะลิกตายแล้วเขาเอาเกือบบดพุ่นกูเตะบักนี่เราอ่ะบ่บอกบ่ถึกนี่
บอกเราผิด
เอ้ามันว่ามันบ่จักเจ้าจำนายเพียงนั้นบักเวียดน่ะโตโตแห่งเจ้าลงมันว่า
อืม
มันว่าโตโลได
อืม
จากนายก็ตามแล้วของพี่บ้าเนาะ
อืม
โตหักอยากลงมันว่าเต็งบอกผู้อื่นพุ่นโอ้ยเขาว่าไม่ใช่
อืม
เห็นในนั้นได้เรื่องอันนิสัยของคนมันบ่คือกันบ่จักบ้าจักอันนั้นไปช่างนั่นแหละโอ้เฮือนลายนี่เฮือนลายเฮือนลายนี่เฮือนนั่นตานุเพชรนี่โอ้เฮ็ดแล้วเนี่ยมันว่าแพะผาใช่แล้วเลยตะกี้มันบ่มีมีกระดาษมีหยังขึ้นคู่มือนี่ได้
อืม
เอาผาไม้อันแค้นไม้กุงไม้อันยางนี่แหละมาเฮ็ดแล้วเราแต้มลายแล้วบัดนี้เฮ็ดลายเบิดอันอยู่ในอันนั้นนั่นเนี่ยบักแน่นนี่บักแน่นบ้านนักเชาะนี่บักแน่นเขาบักดวงนี่ก็อยู่ในเฮือนลายนะหมอนี่ก็น้องชายตัวเองเบาทั่วนี่ก็เขาทหารก็อยู่ในเฮือนลายนี่หลายอยู่ดอกจะเข้านั่นนิดน้อยหากเดี๋ยวนี้หมออันนั้นเนี่ยอยู่บ้านข้อนี่หมอชาลวัตอันนั้นนะโทรมาตัวเองเรื่อยอยู่ชักจักชาลวัตอย่างอยู่บ้านข้อนี่ยังว่าจะไปลิ้นน้ำมันอยู่มันก็เป็นทหารอยู่เฮือนลายคือกัน
อืม
อืม
มันโทรมาหาตัวเองอยู่มาลิ้นนั่นนะกว่าจะหายหายอยู่หักเดี๋ยวพังเบิ่งซะก่อนมันเวลาว่างๆจะหน่อยมันจะไปลิ้นน้ำมัน
บ้านใดบ่ตุ
มันข้อนะข้อคำเท่านี่
โอ้บ้านข้อบ้านขามเนาะ
อืมอืมต้มไก่ได้นี่
โอ้เฮ็ดแท้
อันเออหันเด้ตากอันอันอยู่ในอันกระดงหัน
เฮ็ดแห้งนำบ่
อันเป็ดไปตีกันกับเป็ด
เอาแล้ว <laughs>
เออตัวเองเกลือแล้วก็มาเฮ็ดอันนี้แล้วยิงปลอกปลอกเอามึงเอาเอามึงเอาเลยตัวเองจากหน่อยจากมันไปเฮ็ดอะไรรถเบาไก่เพิ่นก็ดิ้นบับบับบับตาย
เอ
เอาแล้วว่ะ
เล็บแม่เนาะ
อ
เล็บเป็ดอันตรายเล็บเป็ดนี่เนาะ
เออเป็ดผู้ใหญ่อันนั้นน่ะอ้าว
เป็ดกับไก่ตีกันบ่แพ้เป็ดเด้เนาะ
และตัวเองก็เห็นมันดิ้นอยู่ก็แล้วบ่ไปใกล้มันดอกเอาเจ้าหัวมันมันมันชั่วหลายว่ะน้ำได้หัวมันเพียง
<laughs> สิได้กินอยู่ดอกเนาะ
เฮิงลีแล้วเฮ็ดหลังอันอันนี้
อืม
ลงไปที่ไปเบิ่งตายแล้วเอาแล้วว่ะตายก็ตายเท่านั้นแล้วมันก็ได้กินเท่านั้นก็ครัว
อืม
อืม
ต้มเครื่องในมันกับอันนั้นละ
ถ้าเรากินข้าวเที่ยงบ่ตูนี่
ตีน กินเออข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
โอ้
กินครับโอ้ยข้าวเช้าก็ค่อยกินสิบโมงแล้วค่อยจะได้กินข้าวเช้า
โอ
อืมเฉพาะจังบ่อยากนะบ่
ค่อยคั่วเป็ด้คั่วไก่นี่เด้คั่วไก่แล้วแล้วก็กิน
ยังไม่ดู
บ่ทันได้อยากข้าวอยากหยังหรอกนี่นี่
อืม
ของแนวว่านั่นต้มให้มันเปื่อยคักๆว่า
ไก่ตีกับเป็ดติ
เดี๋ยวว่าครัวไก่ถ่าผู้สาวมาหลินนำนะ
โอ้ย จักสิ จักไผสิมาลิ้นนำนั่นค่อย
พ่อตู้บ่ชวนสาวสันมากินต้มเป็ดพ่อตู้
เอายันเราบ่มาจะบ่ได้บ่ได้โทรเอาเราเนาะมื้ออื่น
บ่ โทรเอาเลาเบิ่งพ่อตู้มาเอิ้นเด้อพ่อตู้เด้อ
ยังตากแห้งเวียนหันกันเรามาก็สิ ต้มโตนแห้งให้ก็ได้ดอก
อืมมาให้เราอันลาบเป็ดให้กินอีกเนาะพ่อตู้
เออ
ลาบไก่
บ่ลาบได้เป็ดได้มันมันคน มันชังกันเป็ด
บ่
พี่น้องพยายามไปหยังกันบ่ว่าแต่เป็ดหยังใดเป็ดคือกาคือกัน
เออ
มันถือประสบการณ์มาแหละ
บ่ อ
คนหักแพงกันนี่
อืม
ืม
ครับก็บ่ได้ชังครับบ่พอได้ไปนำกัน บ่พอพอได้แหว่ได้เช่านั่นน่ะ
ติ
จับกินเป็ดเนาะ
มันกินเป็ดนี่บ่ได้เป็ดนี่เป็นอันนั้น
อื ม
บ่ดีจักอัน
บ่พ่อตู้
เออแม่นชังกันโลด บ่ชังมันหักบ่พอสิได้ไปใกล้ไปหากัน
จากไปเรื่อย
กินยังซะพ่อตู้
จากไปเรื่อยๆก็สิเหินห่างแล้วเนาะ
เออเหินห่างกันนั่นได้เรื่องมัน
อืม กินให้นี่นะ
เออ
เป็ดนี่ได้บ่บ่คือแนวอื่นได้
ไก่นี่คะแนนเนาะ
อืมคันไก่นี่เออบ่เป็นหยังดอกไก่นี่ ธรรมดา หัวเป็ดนี่โอ้ยอย่าอย่าโลดคือพี่น้องพยายามกันนี้
อืม
อืม
มันคือเป็นตาล ไปฆ่าเป็ดฆ่าห่านให้กินได้หมอนี่ได้อย่าโลดได้
คลำเนาะตัวเนาะ
คลำได้ เดี๋ยวว่าคนนั้น ลักห่าน ตะกี้มันบัดพ่อบ้านเนาะพ่อบ้านมีกะลอตีกะลอมาแล้วบัดนี้ พ่อบ้านว่าเบ้อซ้อมเอาได้อยู่ดอกคนคนลักห่านนี่บ่ยากดอกว่ะ สบาย อืม มันค่อยค่อยสิเว้าให้ดอกว่าตีกะลอแล้วก็มาแล้วคนมาเต็มมาบ้าไปนำผู้ใดบ่ปาไปนำนำเอา
อืม
ในเฮือนพ่อบ้านมาเบิดเบิดแล้วบ่พ่อบ้านเบิดแล้วฉันเออเบิ่งเด้อว่าฉัน หมอใดอันกินเป็ดนั่นมันคออันกินห่านนั่นมันคอยาวดอกว่าฉัน เพิ่นผู้อันหลักแล้วคือโคตรหดลงแล้วแม่นบ่ยันหมู่ว่าว่ากินอันห่านนั่น
เออ
เขาจักแล้วบัดนี้เพิ่นหดคอเพิ่นลงนั่น
เออ
โอ
เอออัน้นี้ผู้นั้น
มีพิรุธเนาะตัวเนาะ
เออเห็นบ่ ปัญญาคนน่ะบ่แม่นธรรมดาใด
อืม
แนวนั้นใด
อืม
จังว่าโอ้ว่าเก่งเก่งเก่งปัญญานี่พ่อบ้านตะกี้บ่คือเดี๋ยวนี้ใด เนื้อแนมโลดว่าฉัน คันผู้บันไดมันหลักมันกินนั่นห่านเจ้านั่นเห็นดอกคอมันยาวลูกโจกอยู่แม่นแล้วหมอนั่นแล้วว่ะ
อืม
เพิ่นไปเพิ่นก็ หดลงแล้วคอเพิ่นเนาะเพิ่นยันว่าคอยาวแล้วเขาว่าเพิ่นกินนั่น
เออ
โอ้ยเขาจักแล้วเขาก็มัดปื้อปั๊บแล้วตะกี้นั่น
อืม
ใส่กับตีนแล้ว เขาอยู่นั่นแล้ว มันบ่แม่นคือคู่มือนี่ได้ คนปัญญามันเก่งคือหยังนี่
บ่สู้คนตะกี้เนาะ
เห็นบ่บักเชียงเมียงเชียงเมียงนี่ ก่อนสิได้เป็นนั่นมี ปัญญาปัญญานี่นั่น บวชเป็นจัว บวชเป็นจัวน้อยนี่ตะกี้นั่นจัวคำบักคำ
อื
บ่แม่นจัวบ่แม่นเชียงเมียงนี่คือเดี๋ยวนี้ได้ชื่อน่ะคำ
ม สีคำเนาะตะกี้เนาะ
ชื่อคำ บัดนี้ล่ะ ไปอันอันนี้แหละไปชักอนิจจารคนตายนี่อยู่ในเฮือนนั่น
อืม
เขาแล้วเอาอ้อยอันอันนั้นแหละอ้อยอันที่ว่าอันเขาใช้อันไหนอันคนตายนั่นวันนี้ชักอนิจจาลงลงให้อนิจจาชักกันสูดชักสูดอย่างนี้พญาปัญญามันเล่นเขาอยู่คออ้อยเบิดเด้
อืม
พญาปัญญาอันตะกี้นั่นมันเล่นเขาคออ้อยเบิดแล้วแล้วก็เอามาแบกมามาที่มากินนี่แหละจัวน้อยจัวอันคำน่ะมาแล้วก็เอาเมียนแน่นั่นนอนบัดนี้โหยาคู่เห็นอันจัวคำนอนแล้วเอาอันอ้อยน่ะมาปอกกินแล้วบัดนี้กินเบิดป้าแต่ป้าแต่ปอกมันเมียน
อืม
ข้อมันนั่นแล้วลูกมา รถหานอันอ้อยน่ะบ่มีมีแต่ข้อมันเอาเลยเราเราก็อยากแห้งคือว่าแล้วก็ย่ำกินย่ำกินอันอ้อยอันพญาปัญญาหลุดล่วงไหลคือหาหยังก็เฮ็ดรู้จักเบิดบัดนี้
อื
อืม
เชียงเมียงน่ะได้
มเป็นย้อนกินป้องอ้อยนั้น
ป้องอ้อยหัด
อืม
บาดนี้มันมีคนสมมุติว่าคนไทยประคองนี่นะคนคือม่วงมุกนี่เนาะสิมาแข่งขันกับอันชวันเฮานี่แล้วเราไปอาบน้ำอยู่ได้อันห้องอันนั้นน่ะห้องบนชุบนที่มามื้อนั้นน่ะ
อืม
อาบน้ำอยู่แล้วจัวก็ชามชีจัวพุ่นแล้วจัวจัวน้อยจัวน้อยว่าซั่นยังเราว่าอันค่อยสิความได้บ่น้ำนี่บ่ได้เราว่า
อืม
บ่ได้คันค่อยความได้นี่ค่อยเอาได้ผ้าเจ้าเอาโลดเราว่า
อืม
คันนั้นหมู่เจ้าความบ่ได้แล้วค่อยเอาได้มันยังหมู่เจ้าเอามาเมียงว่าเมียงมากเออเมียงมากค่อยเอาได้แล้วว่าเออ
อืม
ก็สิห้องเจียงเมียงได้บัดนี้ได้
อืม
ได้เมียงตัวนั้นแหละ
อื
เมียงอัน
ม
ปัญญาเรานั่นเราฮู้จักบ่เลยได้แต่ข้ากินก็อ่อนอ้อยมานั่นน่ะ
กินอ้อยซะมาเนาะ
อืมบ้านนี้ก็เพิ่นก็จ้อนขาชงขากบเพิ่นตะกี้เด้มันคงคงครึ่งนี่เด้
อืม
มันบ่จะให้มันเปียกเลยเพิ่นย่างความยองมายองมามาฮอดปึ๊บปั๊บเพิ่นคว้าใช้ผ้าคลุมผ้าชะบงเราแล้วบัดนี้หยุดหยุดเราอ่ะ
อืม
เอาหยุดยังค่อยความมาแล้วบ่แม่นเราอ่ะหมู่เจ้ายั่งมาคันความแล้วก็ความแล้วนี่เราก็ทิ่มไม้ปูนี่แม่นบ่นี่ย่างความนี่อันนี้ความเราอ่ะหมู่เจ้าความมาแต่พุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยว่าได้ก็บ่แพ้เราหรอกเอามอบเมี่ยงมอบมากมากให้เราบัดนี้จังห้องจัวเมี่ยงจัวเมี่ยงน่ะยังเป็นจัวอยู่ได
อื ม
อืม
บัดนี้ล่ะปัญญาบัดเลี้ยงลูกบ่แพ้ปัญญาแปลว่าคันสิเว้าแล้วคือคือกูมื้อนั้นแม่นนั่นเจ้าเมือง
อืม
ห้องพญาตะกี้น่ะเจ้าเมืองบ่เลือตาแสงพ่อบ้านนี่แหละแล้วเขาห้องพญาคนที่ว่าอันอันนั้นแน่นั่นรถเลี้ยงลูกบ่จับรถเอาเงินเชียงเมียงไป ไปอยู่น้ำ พอนั้นได้เป็นหมู่กับลูกเพิ่นหั่นเด้
อืม
ไปแล้วบัดนี้ โยมันไปมัน คันว่ามันได้คือว่า ลูกพญานั่น ได้ห้องอยู่ห้องกินมามันตัวจังซั่นขี้เอาให้มันเบิด เจ้ากินนี่เป็นจังซั่นจังซี่ได้มันเว้านั่น
อืม
แล้วเอากินเบิดบัดนี้ รอบัดนี้เฮ็ดได้ก็ ลูกตัวเองน่ะบ่ได้กินซะอันพญาน่ะก็ดี
อืม
มีแต่เชียงเมียงกินยามใดก็ดี บ่ได้ดอกว่า ชกมันหนีบัดนี้ ชกมันหนีแต่เฮือนน่ะ มันก็ไปอยู่บนอื่นบัดนี้ อยู่อัน บ่อนอันนั้นพุ่นละ บัด จักหน่อยมัน มามาบัดนี้มามาหาอันเชียงเมียงอัน คนที่มาอัน อันนั้นเด้ที่มาแข่งขันนั่นจังชั้นจังซี่แล้วบ่บ่จักแนวแก้บัดนี้เดี๋ยวไปนำมาเชียงเมียงบัดนี้ อืมเอานำมาเชียงเมียงนี่เอาสิเอาควายมาชนควายนี่มาแข่งขันควายเชียงชนควายได้บัดนี้ได้
อืม
เฮ็ดได้ว่าฉันมันจังซี่อัน อันนี้อะ ทำมิตรนั่นเอาหัวล้านชนหัวล้าน หัวล้านชนหัวล้านว่าฉันนะ เมืองนั้นกับเมืองนี้เอาหัวล้านชนหัวล้านนี่
อืม
ถ้าว่าหัวล้านหมอใดอันแพ้สมมุติว่าเมืองนั้นแพ้นั่น เมืองนี้สิมอบเมืองมอบบ้านมอบอันนี้ให้ชนะอามาตย์ให้
อืม
นี่นะ เออบ้านนี้ ว่าว่าสิได้ดีว่าย่านนั้นบ่แพ้เมืองนั้นน่ะ มา สั่งเอาเชียงเมียงมาเฮ็ดได้ไดว่าฉันบ่ยากบ่ยากแล้วว่าแล้วเอางิ้วนี่มาพันเชือก พันเชือกข้าวชับแขงนี่ชับแขนนี่อันงิ้วนั่น
อืม
บักใหญ่นั่นผูกคออัน เท่าหัวล้านทั้งอันนี้นั่นทั้งพญาทางนี้นั่น ผูกใส่คอนี่ ปัดมาแล้วก็วน แล้วบาดนี่ เอาอัน ตั้งเอาอันนี้นะมาแล้วเอาคนควายใส่ว่าเชือกเชือกคาน นี่นะเชือกกันหนังนี่
อืม
มาลูดปูดแล้วแล่นไม่ใช่เลยป๋อโทษเชือกข่าวหนังจนขาดบ่แพ้ดอกแล้วยอมก็ลด ทั้งนั้นน่ะยอมมันทั้งเชียงเมียงนี่นะ ลดบ่ได้เพียงเลยฮันเด้เห็นแล้วบ่
อืม
เรื่องอัน
เสียเมืองเนาะตัวเนาะ
บ่ได้เมืองบ่ได้บ้านครับผู้ที่ผู้ที่เสียหาย
เสียเชียงเมียง
อืม
ชุมที่มาแข่งขันนั่น
อืม
เขาว่าอีตานนั่นแหละอันเก่งกว่าหมู่นะอยู่ในเขตเขตนั้นเมืองนั้นนั่น เที่ยวมาแข่งขันกับอัน เมืองกันเชียงเมียงนี่นะ บัดมา ของอันอันนี้แพ้แล้วยอมก่อนโลดบ่ทันได้ว่านะใดบัดนี้โอ
ยอมก่อนติ
้ยว่า นั่นชาติ แนวนั้นไดเรื่องปัญญาเชียงเมียง บ่แม่นน้อยๆได
อืม
เชียงเมียงปัญญาอัน อันมีนกแก้วตัวนึงอยู่ในเฮือนพญา นกเชียงแก้วนกเชียงกานี่นะเลี้ยงนกเชียงกานี่แม่น บาดนี่ละ ปัญญานี่ป้าว่ากูสิเฮ็ดจังได๋สิแพ้เชียงเมียงสินั่นน่ะ ชาวโฮงมันบ่ชาวโฮงแปลว่าชาวเพิ่นฮ้องว่าชาวโฮง ชาวเชียชาวหยังเพิ่นฮ้องชาวโฮงตะกี้ ชาวโฮงพญานั่น
อืม
เพิ่นก็ด้องกลับขึ้น อันนั้นแล้ว เชียงเมียงว่าซั่นโดยมันว่ากูสิขึ้นหรือกูสิลงนี่มันว่า อันพญาน่ะเว้า
อืม
ว้ายมันก็กลับคอนกเชียงกาเพิ่นว่าแล้วบัดนี้ขน้อยสิคั้นให้ตายหรือสิปล่อยว่าซั่นบัดนี้เอาซ้ำกันว่าเลยยาบัดนี้ฮะนี่
อื
มันแก้คราวเดียวโลดใด
ม เออ
เห็นบ่ปัญญามันเก่งซำใดมันออกโลดนั่น มันคั้นคอนกเชียงกาเพิ่นนั่นขน้อยสิคั้นให้ตายหรือสิน้อยสิปล่อยบัดนี้
อืม อืม
อ๋อช้ำกันช้ำกันเพิ่นว่า เลยยา
อืม
แก้กันนะหั่นกระบอนโลดหั่นนี่เห็นบ่
อืม
เก่งปานใด
คน หัวดีเนาะตุ
หัวดีขนาดแล้ว
อื
บ้านนี้ล่ะไปใช้เบ็ดบัดนี้ถือเบ็ดออกไปแต่บ้านไปแล้วอีน้อยน่ะมาแต่นา
ม
เมียงเมียงว่ะ มึงว่ามึงตัวคนเก่งอหลีหรอนี่กูตัวแม่ตัวกูลงช่างนี่ตัวบ่เป็นมันว่าก็ตัวขึ้นได้อยู่มันว่า
อืม
ก็ตัวลงนี่ตัวบ่ได้ล่ะมันว่า
อืม
เอาแล้วเว้าอีหลีบ่ มึงสิตัวให้กูขึ้นบ่เออ คือปรับลงโลเลยนายลงช่าง
อืมลงสั่ง
ลงไปตัวน่ะแม่ตัวขึ้นบ่บ่ได้ตัวแล้วมันว่าตัวลงแหละ
อืม
มันก็ย่างไปบักขามึงมากูขึ้นแม่ว่าฉันนั้นเพิ่นด่าเอิ้นด่ามันบ่บ่มันว่าอยากตายอยู่หั่นก็ตายซะมันว่า
สิบห้านาทีกดให้แหน่เด้อ
เห็นแล้วบ่เก่งฉันใดฉัน
อืม
อันเรื่องอันปัญญามันนั่น
เออ
บ่แม่นง่ายใด บ้านนี้ ชุมบ้านนั้น อันนั้น บ้านคือว่าบ้านใกล้กันแล้วทาชิโน่บ่สิมาแข่งขันกับบ้านกุดแข่นี่นะสมมุตินะ บ้านนี้ล่ะ ป้าว่าไปนาเฮยว่า ไปแข่งขันกับบ้านกุดแข่นะว่า แล้วไปเลย ถืออันเครื่องนี่ไปนั่นไปหาเชียงเมียงทวายเด้บัดนี้ มันสิแม่นหยังแน่อยู่ในอันนี้นั่นมันมันชามกับเด้
อืม
กับใหญ่กับหิงห้อยกับน้อยกับถ่านไผนี่ กับใช้ใช้ไม่ค้ำมากจืดนี่ในในชามชามอย่างนั่น
อืม
ชามอย่างที่ให้เชียงเมียงทวายมันเก่งเด้ปัญญามันนี่ ปัญญาปัญญามันเก่งขนาดแล้วหมอหุ่นหมอทวายนั่น คือไปแล้วบัดนี้ ไปฮอดแล้วมันก็ เพิ่นบ่จักกันเชียงเมียงเด้บัดนี้มันนอนอยู่ในเถียงนา นอนอยู่ อันเทื่ออันนี้ไปให้มันทวายตัวนี้นะกับอันเทื่อนึงก็ เทื่อนึงก็ตดชะกะบังไปมันดม ครับตัวเองดมชาน่ะก็ดี ช้ำได้แหละเชียงเมียง ไปละบัดนี้ละอ๋อว่าฉันช้ำกับนี่นี่เรียนกันไปนี่ กับนี่กับหยังกับนี่กับหยังกับนี่กับหยังว่าฉันมอน คนนี่หมอนเก่งนี่ว่าฉัน โย่ บัดนี้ละ ถอยไปถอยไปฮอดกับพิงหอยเลยบ่ออกบัดนี้แกว่งหัวไปเพื่อที่ถึงเชาโฮงว่าพญารถแสงมาบเลยเออกับใหญ่กับพิมหอยแล้วว่ากับน้อยกับทานไผกับชัดใช้นั้นแม่นคำมาจืดไข่เบิ่งแม่นเบิด
อืม
อืม
เก่งขนาดเลยบัดนี้โอ้เฮ็ดได้ก็บ่แพ้มันเบิ่งว่ะที่ตดใช้กระบังนี่ไปให้มันดมเบิ่งเชียงเมียงมันสิเก่งปานใดวะดมตดกูแหละบัดนี้แล้วว่ะไปแล้วมันก็นอนอยู่ในเถียงนานอนอยู่ในเถียงนายามแลงแหละนอนหามพญาน่ะหามไปแล้วอันคนหามหามข้างในได้หามมันพญาสิไปให้อันเชียงเมียงอันดมตดนั่น
อืม
ไปฮอดแล้วก็ไผนอนอยู่เถียงนี่ลงลงว่าซั่นลงขึ้นไปถามมึงนี่ก่อนว่าซั่นมันอยู่บ่หรือมันบ่ได้อยู่ว่าซั่นนะขึ้นมาเฮ็ดหยังว่าซั่นนี่นอนมันว่าเฮ็ดหยังจึงนอนนอนเช้าเมื่อมันแดดมันว่าเออรู้จักบ่เชียงเมียงรู้จักอยู่มันว่าเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังมันว่าอยากรู้จักเชียงเมียง
อืม
นี่นะว่าสิเอาอันกระบังตดนี่ไปให้มันดมว่ามันคือว่าพญาเก่งแท้ว่า
อืม
ตดเฮิงบ่ได้มันว่าโอ้ยตดได้สามเดือนแล้วตดอยากตดยามใดแล้วตดใช้วิตตดยามตดใช้โอ้ยว้าวเดี๋ยวก็เดี๋ยวตดแล้วเอามานี่นะบ่ว่าแต่แต่สามเดือนแล้วว่า
อืม
มันก็เฮยบ่แล้วมันว่าว่าบ่ว่ามันก็ลมพัดลมตีมันก็นั่นลมมันกว่าลมมันเชก่อนว่าคันว่าอันหมู่เจ้าอันอยากไปให้มันดมก็ดีดมมันเหม็นแล้วจังอันไว้บ่พอสิว่าเอาลองมึงแม่แต่เฮาตดนี่เด้ตดปูดออกนี่ข้าวน้อยนึงมันก็เฮยโลดนี่บ่ได้เหม็นโลดมันดอก
อืม อืม อืม
มันก็ไขออกมาแล้วบัดนี้ไขออกมายังเป็นอายตัวตัวโดดป๊อดยังเหม็นอยู่ชัดเหม็นเหม็นแห้งไปแต่มันนินขนาดจนสลบไปนี่ว่าซั่น
อืม
เออมันว่าคอยนี่แหละมันว่าเชียงเมียนเออบาดไปโลดทีนี้หามคืนเมืองบ้านเพิ่นบัดอันนี้เห็นแล้วบ่